ส่วนวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีก็แสดงความห่วงใยนะคะก็ขอความร่วมมือทุกภาคส่วนทุกคนค่ะหากไปอยู่ในพื้นที่ชุมชนไปสังสรรค์ที่มีคนเป็นจำนวนมากอันนี้อาจจะต้องช่วยกันระมัดระวังสังเกตอาการของตนเองด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อนั่นเองค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะได้ขอความร่วมมือทุกคนช่วยกันระมัดระวังตนเองค่ะหากมีอาการผิดปกติควรตรวจหาเชื้อด้วย ATK เพราะว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยมีคนออกไปสังสรรค์กันเป็นจำนวนมากพร้อมย้ำนะคะว่าอาการของโรคเนี่ยมันยังไม่ร้ายแรงสามารถรักษาได้ด้วยตนเองค่ะเอาไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
3 วันนะไปเที่ยวมาเกือบทุกวันเลย ภายใน3 วันนะไปเที่ยวมาอะไรมาเนี่ย3 วันต้องตรวจเพราะมันจะระบาดในช่วง3 วันตรงนี้ นะถ้าไปแล้วกลับมาแล้วตรวจเลยบางทีไม่เจอหรอก นะก็วันนี้ก็ถือว่า อาการของโรคก็ไม่ร้ายแรงนะเพราะว่ามันสามารถรักษาได้ด้วยตัวเองก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนต้องเตรียมตัวของตัวเองให้พร้อมด้วย รู้ว่าเราไปอยู่ในที่ชุมชนรู้ว่าเราไปเที่ยวตรงโน้นตรงนี้มาคนเยอะนะ เราต้องช่วยระวังไม่ให้มันแพร่กระจายไปอีกนะมันก็มีผลเสียกับ เศรษฐกิจของเราด้วยนะก็หวังว่าทุกคนจะร่วมมือกันนะผมเองก็ระมัดระวังตัวเองอยู่แล้ว
ทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะกำชับค่ะให้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขปฏิบัติหน้าที่ตามที่เคยมอบนโยบายไปก่อนหน้านี้ค่ะเพราะว่าณขณะนี้เนี่ยรัฐมนตรีไม่สามารถที่จะมอบนโยบายได้ทำได้เพียงสนับสนุนเท่านั้นซึ่งในเวลานี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกำลังเปิดศูนย์ฉุกเฉินหรือว่า EOC นะคะยืนยันบอกว่าเรื่องของเวชภัณฑ์แล้วก็ทีมแพทย์เนี่ยมีความพร้อมอย่างมากทีเดียวนอกจากนี้เท่าที่ได้รับรายงานจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยยังอยู่ในวิสัยที่ไม่ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่จะพบเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะการติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนหรือว่าเป็นคลัสเตอร์นั่นเองแต่ว่าเน้นย้ำกันสักนิดนึงถ้ารู้สึกว่าอาจจะไม่ปลอดภัยไปเล่นน้ำสงกรานต์เจอคนเยอะๆแน่นอนแหละไปเล่นน้ำสงกรานต์คงไม่มีใครใส่หน้ากากอนามัยอันนี้เราเข้าใจได้นะ
ครับ ใช่
มันเป็นช่วงของเรื่องของเทศกาลด้วยแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกไม่มั่นใจก็ลองใส่หน้ากากอนามัยกันสักนิดหนึ่งคือเราก็ไม่ได้บังคับกันแต่อย่างใดนะคะ
ครับ แต่ว่าถือว่าเป็น3มาตรการสำคัญนะที่กระทรวงสาธารณสุขออกมาแล้วว่าณขณะนี้สิ่งที่จะช่วยในการป้องกันเบื้องต้นแม้ว่าจะยังไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติดโควิดเรายังเห็นคนไทยใส่หน้ากากอนามัยกันเป็นส่วนใหญ่อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ